เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่น Grow a Garden มา แล้วใบก็ไปซื้อของตามปกติ และหลังจากซื้อเมล็ดจากลุงแซมเสร็จใบก็ตั้งใจจะไปเกียร์เพื่อที่จะไปซื้อการรดน้ำแต่ทุกคน มันมันฮะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ว่าทำไมไปร้านเกียร์ไม่ได้ทุกคนดูผลดิ ผลอะไรใหญ่ขนาดนี้ปิดร้านค้าหมดแล้วเนี่ยเจ้าของสวนอยู่ไหนมาเอาผลออกไปเลย แบบนี้มันทำคนอื่นเดือดร้อนนะรู้ปะดูดิแล้วใบจะซื้อของยังไงเร่งมาก็มาโผล่ตรงนี้ทุกทีแล้วไข่กับของตกแต่งใบจะซื้อไงโอ้ยทุกคนดูดิมันใหญ่ปิดร้านค้าจริงๆนะ แล้วใดๆคือเจ้าของสวนก็ไม่เอาออกให้ด้วย แบบนี้ใบต้องทำความสะอาดเองแล้วปะคะทุกคน โอ้โหใหญ่ปะคะ ในเมื่อสวนคุณพี่มันขวางทางนะคะ เดี๋ยวใบจะทำความสะอาดให้เองค่ะ จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นเนาะ พร้อมยัง <laughs> อะหยอกหยอกค่ะทุกคนใบไม่ใช่คนแบบนั้น เข้าใจแหละกว่าเขาจะปลูกได้ ถึงมันจะขวางทางเดือดร้อนคนอื่นก็เถอะ สุดท้ายใบก็เลยพิมพ์ไปบอกเขาว่าย้ายผ่อนให้หน่อยมันบังร้านค้า ก็มันบังจริงๆอะทุกคนซื้ออย่างอื่นไม่ได้เลย แล้วสุดท้ายพี่เขาก็ย้ายให้ค่ะดู <laughs> ย้ายออกไปนิดนึง <laughs> ก็ถือว่ายังดีที่รับฟังเพราะไม่งั้นนะ เจอใบขโมยผลแน่ๆใดๆคือผลใหญ่มาก แล้วถ้าเป็นน้องๆล่ะคะ เจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง ทุกคนจะขโมยผลไม้อันนั้นไหมหรือว่าไม่ แต่สำหรับใบอย่าให้มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองโดนแน่